โอ้โฮ ฉันจะบอกว่าการมาโรงพยาบาลเนี่ย มันทำให้ฉันรู้สึกแบบเหมือนจะป่วยอะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเนาะปาง เพราะว่ายังไงเนี่ยเราก็ต้องมาโรงพยาบาลอยู่ดี เพราะว่าสมรศรีเพื่อนรักของเราอะเขาป่วยอะดิ แล้วป่วยเป็นโรคอะไรรู้ไหม?
คนอะไรอะ
ขน
<chuckles>
คือเขา เขาป่วยเป็นขนคุดอักเสบอะ
อุ้ยน่าเกลียดมากเลยอ่ะอุ้ยสมอดสีว่าแล้วเชียวนี่ดูยิ้มอยู่นี่เลยเนี่ย
เออ ไม่รู้ว่าสมรศรีจะเป็นยังไงบ้าง
<chuckles>
แล้วขนคุดอักเสบเนี่ยมันร้ายแรงไหมอะ จะทำให้สมรศรีเพื่อนเราตายหรือเปล่าอะปาง
ต้องผ่าตัดอ่ะอุ้ย
ใช่เหรอ?
มีนี่ด้วยอ่ะมีโหมดโหมดพยาบาลด้วยแต่ฉันยังไม่ได้เรียนพยาบาลมาเดี๋ยววันนี้โหมดธรรมดาก่อนแล้วกัน
เออ ฉันก็ไม่ได้เรียนพยาบาลมาเหมือนกันน่ะ อยากรู้เหมือนกันว่าพยาบาลเป็นยังไง เออ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราไปหาสมรศรีกันดีกว่า ส่วนพยาบาลนั้นเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงแล้วกัน ถ้าเราเรียนรู้เมื่อไหร่
โอเค
เดี๋ยวเราค่อยมาเป็นพยาบาลแล้วกันเนาะ
นี่เข้ามานี่เลย
ป่ะๆ ๆ โอ้โฮ
มืดมากเลยอ่ะพี่แจง
เออ มันมืดน่ะ ทำไมแถวนี้มันแบบอืมน่ากลัวจัง
โรงพยาบาลทำไมมันแปลกอ่ะ
เรามาโรงพยาบาลถูกเปล่าเนี่ยปาง
ไม่รู้บอกเขาว่าโรงพยาบาล
ที่สมรศรีอยู่
หลักแหลม <chuckles> หลักแหลมวิทยาโรงพยาบาล โรงพยาบาลอะไรวะเนี่ย
นี่ไง เนี่ยแหละเป็นโรงพยาบาลที่เราจะต้องมา
อ๋อ
โอ๊ย ไหน ๆ เราก็มาแล้ว เรามาเช็กสุขภาพดีกว่าว่าสุขภาพเรามีปัญหาหรือเปล่าอะปาง
เดี๋ยวแกแค่ว่าสายตาฉันน่าจะมีปัญหาต้นไม้มันเอียงเอียง
เออจริง ไม่ มันอาจจะแบบว่าตามแนวโน้มถ่วงโลกไง
อ๋ออุ้ยนั่นไงคุณพยาบาลเดี๋ยวฉันต้องลงทะเบียนผู้ป่วยก่อน
อุ๊ยเออ ฉันลงทะเบียนด้วย คือคุณจะ พ พยาบาลคะ วันนี้เรามาหาคุณสมรศรีค่ะ แล้วเราขออนุญาตลงทะเบียนด้วยค่ะ เพราะว่าเราจะต้องเช็กสุข ตรวจสุขภาพ
อ๋อ
สวัสดีจ้ะเด็ก ๆ มีอะไรให้ฉันช่วยไหมจ๊ะ? อ๋อ คือปางอะรู้สึกป่วยอะค่ะคุณพยาบาล
ฮะ
แล้วเราก็อยากมาเยี่ยมเพื่อนด้วย
นิดนึง
แต่ว่าเราเอา เอาร่างกายเราก่อนดีกว่าเนาะ คือสุขภาพคุณมีปัญหาเหรอ
อืมเรา
ถ้าอย่างงั้นเนี่ยโอเคจ้ะ เดี๋ยวเราจะลองมาลองเช็กกันนะจ๊ะว่าเธอเนี่ยจะเป็นอะไรหรือเปล่า ปาง เธอจะเป็นโรคร้ายแรงไหมอะ?
อื ม ฉันปวดหัวนะโอ๊ยแล้วก็มีความแบบแอบหนาวสั่นนิดนึงด้วยอ่ะ
Oh my god ตายแล้ว ถ้าอย่างงั้นเนี่ยฉันคิดว่าเธอน่าจะป่วยละจ้ะ เอาอย่างงี้ไหม ฉันสามารถช่วยเธอได้นะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจัดการให้ทุกอย่างเลย ตามฉันมานะจ๊ะเด็กๆโอ้โฮ
เอาไปไปไปหุ้ยพยาบาลวิ่งเร็วมาก
สับ เขาเรียกสับ พยาบาลสับ อ๋อขอโทษทีจ้ะ
คือเราป่วยหนัก
พอดีว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่จะต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะจ๊ะ เด็กๆมานี่เร็ว ออก ออกมาแล้วค่ะคุณพยาบาล
อืมอืมอืม
ทางนี้นะจ๊ะเป็น emergency room นะจ๊ะ คือเราเนี่ยสามารถนอนหลับบนเตียงได้เพื่อทำให้สุขภาพของเรานั้นดีขึ้นนะจ๊ะเด็กๆ เอาล่ะจ้ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยลอง ลองไปนอนดูนะจ๊ะ เออ เออ แล้ว แล้ว แล้วมันนานขนาดไหนที่ ที่เราจะต้องนอนนะคะ
เออนั่นน่ะสิ
เรานอนนานเลยเหรอ เราป่วยขนาดนั้นเลยเหรอคุณพยาบาล เออ ก็จะต้องนอนจนกว่าจะถึงหกโมงเช้า แล้วก็ เออ เป็นตอนเช้าของอีกวันหนึ่งนะจ๊ะ
อ๋อ
โอเคนะ
ครบสิบสองชั่วโมง
เพราะฉะนั้นอย่าดื้อนะจ๊ะ ไปนอนเชื่อพี่พยาบาลนะ แล้วเดี๋ยวพี่พยาบาลเนี่ยจะอยู่ในออฟฟิศนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อย่าดื้ออย่าซนนะ เดี๋ยวพี่จะออกมาดู โอ้ปาง
ก็คืออาการทุกอย่างของเราหายได้ด้วยการนอนเนาะ
โอ้
นอนก็ได้
โอ้โฮ
คือ เอาแล้วสมอนสีอะไม่ไปเยี่ยมแล้วเหรอ เอา เอาของเราก่อนแล้วกัน เรารู้สึกปวดหัวแล้ว อะ
เอออยู่ดี
ฉันนอนดีกว่า
ๆ แล้วแกป่วย แล้วอยู่ดี ๆ ฉันป่วยด้วยเหรอ หรือไร
เออ มา ๆ ขึ้นนอน ขึ้นนอนเพื่อน
เออ ๆ ๆ เออ ด แก ฉันอยากสำรวจอะ คือการที่เราป่วยอะ
ไปไป ๆ ๆ
มันไม่จำเป็นต้องนอนเสมอไปนี่ นี่ บางทีอะเราอาจจะต้องไปหาพวกยา
อ๋อกินยาไง
Med Kit อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า อุ๊ย ห้องน้ำใหญ่เวอร์ นี่ดีนะเราเลือกโรงบาลดีนะเนี่ย ถึงแม้ว่าโรงบาลนี้จะเป็นโรงบาลรัฐ
เออ
แต่ว่าโรงบาลรัฐนี้ก็แบบใหม่นะ แล้วเขาก็ทำดีมากขึ้นด้วย โอโอวา
โอ
อู้
มีทั้งห้อง Canteen
Canteen คือห้องแบบโรงอาหารเปล่า?
เอ๊ย เอ๊ะ เอ๊ะ เปิด เปิดซ้ำซ้อนกัน นี่ ๆๆ
โอเคเก็บเลยพี่พยาบาลเขาอยู่ตรงนี้
ๆ นี่เราเจอยาแล้วพี่แจง
เอาจริง ๆ ฉันว่านะ พี่พยาบาลเขาหน้าตาใจดีมากเลยอะปาง ดูเขาเป็นคนดี๊คนดี
เขาไปไหน แต่เมื่อกี้เขาเดินมาทางนี้ไม่ใช่เหรอ?
เขาอยู่ในออฟฟิศไง
เนี่ยๆๆ เอา เออ อา
อ้าวแล้วแกเข้าไปได้ด้วยเหรอ?
ฉัน ทะลุเข้าไปแล้ว ได้
อ้าว แล้วเขาไปไหนอะ
ไม่รู้ไปไหน
สงสัยจะไม่อยู่ อา ไม่เป็นไร
อุ๊ย มีตุ๊กตาด้วยอะ
ตอนนี้มัน <tsk> ยังไม่ค่อยดึกเลยอะ ปกติเราก็นอนเช้าอยู่แล้ว แล้วฉันจะนอนหลับไหมเนี่ย ฉันว่าฉันนอนไม่หลับแน่เลยอะแก
เอางี้นะ เดี๋ยวเราหาเป็น Med Kit ก่อน สี่ อัน เพราะว่าฉันรู้สึกว่าถ้าเกิดเราใช้ Med Kit เนี่ยเราอาจจะรักษาตัวเองได้
อุ๊ย อันนี้คือคนไข้คนที่แล้วเหรอ ทำไมหน้าตาเขาน่ากลัวจังอะ
อันนี้คุณหมอไง จำไม่ได้เหรอ?
อ๋อ
เอ๊ะ โรงพยาบาลเดิมเปล่าเนี่ย
เราจะเจอกับคุณหมอคนนั้นอีกไหมเนี่ย กลัว บ้า ไม่ใช่หรอก โรงบาลคนละโรงบาลดูก็รู้ โรงบาลใหม่ขนาดนี้
เออ
มันจะเป็นโรงบาลเดียวกันได้ไง จริงเปล่า?
จริง เอา เอา Med Kit ไปวางไว้บนห้อง Emergency อะ
โอเค ช่วยกัน
บี
ๆ คนละสอง
บี
เฮ้ย
เรียบร้อย
วันนี้รู้สึกดีนะเนี่ยที่ได้ช่วยงาน เอ๊ะ
อุ๊ย อะไรอะ
ฮะ ฮะ ใครอะ
คือ
อ๊า
ปีศาจ ปีศาจเขาควาย พี่พยาบาลเป็นอะไรเปล่าเนี่ย
ไม่รู้อะไปดูดิไปดูดิ
ไปดูก่อน ไปดูก่อน
พี่พยาบาล ใครอะ
เฮ้ยเป็นอะไรเปล่าเนี่ย เอาดี ๆ
อ้าว
เฮ้ย หายไปแล้ว
ไม่มีใครอยู่เลยนี่นา หรือว่าเมื่อกี้เราจะตาฝาดนะปาง
จริง ไม่แน่หรอกเฮ้ยฉันรู้สึก
ตอนที่เราออกจากห้องอะ ฉันเห็นคนคอสเพลย์เป็นควายอะ
ปีศาจเขาควายไง แกไม่เคยดูไซอิ๋วเหรอ?
อ๋อเขาเป็นปีศาจเหรอ? รู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะ มัน มันไม่สบายใจยังไงแปลก ๆ ก็ไม่รู้อะ เฮ้ย แต่ว่าฉันหิวข้าวอะปาง ฉันกินข้าวไม่ได้เหรอ หรือเราต้องไปนอนเตียงแล้วอะ?
ฉันว่าเราอาจจะต้องไปนอนแล้วหรือเปล่า
เออก็จริงอะ
ไม่เห็นมีอะไรให้เราทำต่อเลยอะอุ๊ย
อุ๊ ย ๆ ๆ ๆ ฮะ เราจะต้องเติม Generate หาน้ำดื่ม
อะไรอะ
หาข้าวกิน แล้วก็ถ้าพี่พยาบาลออกมา เราจะต้องนอนทันที อย่าบอกนะว่า
โอเค อีกแล้วเหรอ?
โอเอ็ม จี ปางน้ำอยู่ไหน ฉันยังให้ไม่ได้กินน้ำเลยอะ เฮ้ย น้ำอยู่นี่น้ำอยู่นี่
เขายังไม่ได้กิน
ฉันเอาน้ำก่อน
อุ๊ย เดี๋ยวเรากินน้ำก่อน
ฮึบ โอ้โฮ น้ำกินนานเสียด้วย ฮึบ ขอกินน้ำหน่อยนะพี่พยาบาล อย่านะ อย่า โอเค แซ่บ อา
โอ้โฮ ถ้าใครเดินผ่านกันอะ คือน้ำอด น้ำกินแบบน้ำกินไม่เสร็จด้วย
<laughs> อันนี้เตียงฉัน ฉันเห็นประตูกระจกมันปิดอยู่อะปาง ไม่น่าจะออกได้แล้วเปล่า
ฉันอาจต้องรอหกโมง จริง ๆ นะเฮ้ย
ว้าย
ก่อนนอน นอน นอน โอ้พี่แจงถ้าฉันไปไม่ทันฝากบอกแม่ฉันด้วยว่าฉันตายที่โรงพยาบาล
ฉันนอน
ฉันนอนพี่พยาบาลเช็คฉันอยู่ฉันเกิดไม่นอน
เฮ้ย เฮ้ยทำไมฉันตายอ่ะ
แกไม่นอนน่ะแกไม่สลีป
ฉันนอนแล้ว ฉันนอนแล้วมันขึ้น get up ด้วย ไม่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไม stamina ฉันมันลดแบบไวขนาดนั้นทั้งที่แบบว่าฉันยังไม่ได้วิ่งเลย งง
แกหอบหรือเปล่าแก
คือหิวหรอหรืออะไรเนี่ยฉันไม่วิ่งไม่ได้ปางช่วยด้วย
ไหนดู
จริงวิ่งไม่ได้จริง
อ่ะแกอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่ง
อ่า
เออชาวของฉันเพราะว่าเราหิวหรือเปล่าเราหิวเราหอบไงตอนนี้ stamina ฉันก็ไม่ไม่ลดเอาแกลองกดวิ่งอีกทีนึง
ฉันวิ่งไม่ได้เลย งานเข้าปะ
ไม่เป็นไร
งานเข้าแล้วค่ะคุณน้า ล่าสุดคือ
ฉันว่าเราอาจจะหิวน้ำ
วิ่งไม่ได้ ตายแน่เลยค่ะคุณน้า <chuckles>
ตายหรอก
อย่าเดินผ่านกัน
แอบไปกินไกลๆเลย
อย่าเดินผ่านกัน โอเคไหม โอเคทราบ
ใครไม่ผ่านกัน
อ่า
อ๋อ มันต้องกินน้ำก่อนพี่แจง stamina ถึงขึ้น
ไม่ขึ้นเหมือนกันค่ะ stamina ล่าสุด oh my god
เอ้ยคุณพยาบาลอยู่ตรงนั้นจริงด้วยแกอ้ายวิ่งมาแล้ว
ฉันนอน แหกคอก คอก คอก นอนแล้วค่ะ อย่ามองแบบนั้น เอ๊ะมีเด็กที่ไหนไม่นอนหรือเปล่านะ เออ
วิ่งกลับไปแล้ว
พี่พยาบาลตอนแรกเขาดูแบบเขาดูใจดีนะ ตั้งแต่โดนปีศาจเขาควายนั่นเข้าไปในห้องเนี่ย เขาดูแปลกไปอะปาง
จริงตีสองละลุกได้ไหมเนี่ย
ลุกได้
ไปกินน้ำไปกินน้ำไปกินน้ำกินข้าวเดี๋ยวฉันไปเติมไอ้นั่นให้
โอเค จะรอดไหมนะ ฉันขอไปดูข้างหน้าแป๊บนึงว่าไอ้ตรงประตูหน้าเนี่ยมันสามารถเปิดออกไปได้หรือเปล่า ถ้ามันเปิดออกไปได้เจอกันนะปาง
ฮะไม่แล้วฉันขอถามเลยเถอะทำไมฉันถึงกินน้ำในส้วมไม่ได้มันใกล้กว่าอีก
อ้าวออกไม่ได้อ่ะ
อุ้ยคือประตูล็อกหนาเหรอ
ใช่ ฉันออกไปจากที่นี่ไม่ได้ แถม ฉัน ฉันวิ่งไม่ได้อีกต่างหาก
ไม่เป็นไรแกแกมากินข้าวก่อน
หลายคนอาจจะสังเกตว่า เออ แจงอาจจะวิ่งได้ แต่จริงๆแจงวิ่งไม่ได้จริงๆนะคะ ตีสามแล้วไอ้ปัง มันจะมาแล้ว แจงต้องเดินอ่ะ แจงต้องคลาน นี่แจงเอาให้ดูเลย เดี๋ยวดูเกตวิ่งแจงนะ เวลาแจงวิ่งปึ๊บ
อุ้ย
มันวิ่งไม่ได้อ่ะ อ้า ตายแล้ว
อะไรไม่เป็นไรฉันฉันเติม generator ให้แล้วแกมีหน้าที่แค่ไปกินข้าวกับกินอาหารแค่อย่างละเวฟ
ฟังรักษาตัวแล้วนะคะ
ตอนฉัน
ก็เลยวิ่งได้ แต่แจงเออเจ็บขา ปางปวดหัวแต่แจงเจ็บขาไง แจงก็เลยวิ่งไม่ได้อะ
จริง
อีเวนต์มาละหนึ่ง
แกลองไปนอนแกลองไปนอนอีกฝั่งหนึ่งสิแกลองนอนเตียงอื่นเออลองนอนเตียงอื่นเผื่อแบบว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าแกนอนผิดเตียง
ฝั่งนี้เหรอ บ้านะ
ว้า
อุ้ย มาแล้ว ฉันนอนเตียงแกละกันคอก
ได้ได้ได้อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วฉันนอนเตียงแกแล้วกัน
อ่ะ นอนเลย
แต่สังเกตได้ไหมอะว่าเราสลับเตียงกันอะ
พี่พยาบาลคะ เราไม่ได้ทำอะไรผิด เรานอนอยู่นะคะ ฉันได้ยินเสียงคนออกไปกินข้าว อย่าให้ฉันรู้นะพวกแก
ไม่ใช่แค่กินข้าวนะคะกินน้ำด้วยค่ะ
ใช่ <chuckles> เราทำทุกอย่างค่ะ
ดูดิ เขาไปแล้วพี่แจง
เออ
เดี๋ยวฉันไปเติม generator ให้
ฉันขอเดินไปกินข้าวก่อน
ก็ไม่ได้เก่งนี่
เออ ก็เฉยๆปะ แกเติม generator แล้วกัน
เอ อ
ฉัน ฉันไม่สามารถวิ่งได้ด้วยซ้ำตอนเนี้ย
ฉันพูดเลยนะว่าว่า generator มันเหลือถังสุดท้ายแล้วมันไม่มีแล้ว
ยังไง ถามจริง
จริง
ปางเก็บไว้อย่าเพิ่งเติม ฉันว่านะ เราน่าจะเติมมันถี่เกินไปอ่ะ
ฉันเติมทุก wave เลย
มัน มันถี่มากปาง เราเติมถี่มาก ฉันเพิ่งรู้ว่า
ฉันไม่รู้
generator มันมีจำนวนจำกัด เพราะว่าฉันไม่เติมตั้งแต่ตอนแรก
ฉันก็เช่นกัน
ฉันรู้สึกแย่ เราจะหายใจไม่ออกตายหรือเปล่า
ฉันเห็นมันวาง ฉันเห็นมันวางอยู่เยอะฉันก็คิดว่ามันอะมีเยอะ
ถังสุดท้ายแล้วเหรอ
ที่ไหนได้ถังสุดท้าย
เดี๋ยวเพิ่งเติมแล้วกันนะ เดี๋ยว wave หน้า wave หน้าแล้วกันปาง เก็บไว้ ถึงแม้ว่าฉันจะวิ่งไม่ได้แต่ไม่เป็นไรนะคะ ยังมีหูจะเล่นสองคนอะมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราจะได้สามารถช่วยกันได้ แค่นั้นแหละ
เอาจริงๆนะพี่ไป
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
พี่แจงฉันตายแน่
ไอ้ปางวิ่งให้รอด กลับมา ไอ้ปางกลับมา
กำลังเลี้ยง stamina อยู่แป๊บนึงแป๊บนึง
ว้าย ไอ้ปาง
โอ๊ยติดเตียงก่อนคุณนะ
<laughs>
แกพี่พยาบาลติดเตียงมากแล้วมาเช็คฉันแบบติดเตียงเลยเออก็ไม่ได้ขนาดนั้นพี่จะบ้าเหรอจะไปเติมวันยี่สิบเดี๋ยวหายใจไม่ออกตาย
<laughs> <laughs> ฉันคิดว่าฉันจะไม่เดินไปโรงอาหารแล้ว พอ เพราะว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงอ่ะ อีกชั่วโมงเดียวมันจะหกโมงแล้วนะ
ไม่แล้วรถเรายังจอดอยู่ข้างหน้าอยู่เลยอะเราทุบกระจกออกไปกันไหม
เออ ทุบไม่ได้ฉันพยายามแล้ว เมื่อกี้ฉันเดินไปดูละ โอ้โห จะรู้สึกป่วย
จะตายจะตายจะตาย
ตายยัง
เกือบคือน้ำแบบหมดอะ
มามามา เออ ฉันพยายามไปเปิดประตูก็ไม่ได้
อืม
แล้วพี่พยาบาลก็คือไม่ปล่อยเราออกไปสักที ฉันไม่แน่ใจเลยว่าวันนี้เราจะสามารถรอดออกไปจากที่นี่ในตอนเช้าได้หรือเปล่า
จริง
เขาบอกให้เรานอนถึงหกโมง แล้วถ้าหกโมงแล้วเขาไม่ปล่อยอะ อุ๊ย
อุ๊ย
ไอ้ปัง
อะไรอะอยู่ดีไฟก็เปิด
หกโมงแล้ว
คือรอดแล้วเหรอ
หกโมงแล้ว วู้ วู้ฮู้
ไปดิไปดิไปดิ
ออกค่ะ รออะไรล่ะคะ
ไปไปไป
ฉันก็อยากออกเหมือนกันแป๊บนึงขอกินน้ำแป๊บ
กินน้ำก่อนไปด้วย
ไหนๆเราก็เสียตังค์แล้ว น้ำฟรี
จริง
โอ้ สดชื่น
อันนี้ยังเกรงใจนะบอกเลย
ลาก่อนค่ะ พี่พยาบาลหน้าโหด อย่าโปรดโหมดแบบนี้กับคนไข้อีกนะ emergency emergency
ไปดีกว่าแล้วเร็วขึ้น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 
กินแอปเปิลด้วยเอองาม เจอกันพี่พยาบาล bye bye ในที่สุดเนี่ยเราสองคนก็สามารถขับรถออกมาได้แล้วโรงพยาบาลนี้เราจะไม่มาอีกแล้ว
ออกไปได้
แล้วเพื่อนเราหายไปแล้วชื่ออะไรนะ สมรศรี
ใช่ใช่เหรอฉันฉันไม่แน่ใจเลยอะเรามีเพื่อนชื่อนั้นจริงๆใช่ไหม
เออนั่นแหละใช่ อืม รถแดงของเรานะคะ เรากลับบ้านกันดีกว่า
ไปไป
สรุปแล้วจริงๆเราไม่ได้ป่วย
เออโอ้
เราไม่ได้ป่วยร่างกาย เราป่วยจิต <chuckles> โอเคนะคะทุกคน เอาเป็นว่านะคะ รอบนี้เนี่ยเราก็สามารถออกมาจากที่แห่งนั้นได้แล้วนะคะ เดี๋ยวขอสลับร่างตัวเองแป๊บหนึ่ง ปิ๊ง เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยพวกเราสองคนคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เพราะว่าตัวเกมนี้มีให้เราเป็นพยาบาลด้วย น่าสนใจนะไอ้ปัง
เออเดี๋ยวฉันว่าฉันจะลองเข้าไปเป็นดูฉันลองไปฝึกวิชาชีพมาละ
เอาเป็นว่านะคะ ครั้งนี้เราสองคนคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และถ้าใครอยากดูเราเล่นเป็นพยาบาลสาวสุดโหดเนี่ย คอมเมนต์มาบอกที่ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นเป็นพยาบาลให้ดู จะมาดูกันว่าจะน่ากลัวและโหดขนาดไหน หรือเป็นพยาบาลแล้วคนไข้ล่า หรือเป็นแบบพยาบาลที่ต้องล่าคนไข้อันนี้ไม่รู้เลยนะคะ
อืม
เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะทุกคน
เออไม่เคยเล่น
สำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เยี่ยม